ลูกหนี้บางคนนะเว้ยแม่งจ่ายหนี้ช้า แต่เบลอะไม่โกรธเลยนะเว้ยเพราะอะไรรู้ปะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง มันจะมีลูกหนี้อยู่ประเภทหนึ่งเว้ยที่แบบไม่มีไม่หนีไม่จ่าย ไม่ติดต่อ ไม่สื่อสารไม่อะไรทั้งสิ้น แต่ใช้ชีวิตโคตรดี อันเนี้ยเบลบอกเลยว่าโคตรเกลียด เพราะอะไรรู้ไหมเพราะคุณแม่งไม่สื่อสารกับเจ้าหนี้ของคุณเลยว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่ แล้วคุณมีแผนต่อไปยังไง แต่ลูกหนี้อีกประเภทหนึ่งอะที่โคตรน่ารักเลย คือลูกหนี้ที่แม้บางครั้งอะเขาอาจจะจ่ายช้าไปบ้างอะแต่เขามีการสื่อสารก่อนล่วงหน้าตลอด เช่น คุณเบลคะขอขยับจากวันที่1เนี่ยไปเป็นวันที่ 10 นะคะ แล้วเขาอะก็รับผิดชอบของคำพูดของเขาคือวันที่ 10 ก็วันที่ 10 จริง ๆ เพราะฉะนั้นน่ะเวลาที่คนคนนี้ทักขึ้นมาหรือว่าสื่อสารอะไรก็ตามแต่ที่เกี่ยวกับการเลื่อนในการนัดชำระหนี้เนี่ยเบลไม่เคยโกรธเขาเลยค่ะ เพราะว่าทุกครั้งเขารับผิดชอบคำพูดของเขาตลอด อยากจะบอกให้ทุกคนรู้ไว้เลยนะคะ ว่าถ้าวันนี้คุณเป็นลูกหนี้อะค่ะ คุณไม่ต้องกลัวที่จะคุยกับเจ้าหนี้นะคะ เจ้าหนี้เนี่ยเขายินดีที่จะคุยกับคุณค่ะ ขอให้คุณน่ะมีการสื่อสารกับเขาว่าคุณน่ะจะชำระเขาเมื่อไหร่ เชื่อเบลเถอะค่ะว่ายังไงเจ้าหนี้เนี่ยก็อยากคุยกับลูกหนี้อยู่แล้ว